ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะเปียจากเพจโคตรเซลล์โตโยต้าค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำรถรุ่นใหม่ล่าสุด Mini MPV นะคะคือรุ่น Veloz ค่ะเดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันค่ะ รุ่นนี้นะคะทั้งหมดมี4สีค่ะสามารถเลือกได้นะคะมีสีดำค่ะสีแดงนะคะแล้วก็สีขาวมุกนะคะก็คือตัวนี้เลยแล้วก็มีสีออกจะเทาอะค่ะแต่อมม่วงเป็นสีพิเศษนะคะสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันนะคะแต่เริ่มตั้งแต่ไฟหน้าเลยค่ะตัวนี้เป็นไฟหน้าเป็น Full LED นะคะ มีทั้งรุ่น Smart และรุ่นพรีเมียมค่ะส่วนด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ เดี๋ยวมาชมกระจังหน้าค่ะรุ่นนี้จะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยและดูสปอร์ตนะคะ พร้อมด้วยกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้ออลอยขอบ 17 นะคะในตัวพรีเมียมนะคะส่วนตัว Smart ตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ขอบ 16 นิ้วนะคะเป็นล้อปัดเงา two-tone ค่ะต่อมานะคะจะเป็นในเรื่องของกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะคะในตัวพรีเมียมนะคะตัวนี้เป็นตัว ไฟส่องด้านล่างค่ะไฟส่องเท้าเวลาค่ำคืนนะคะที่สำคัญตอนนี้จุดเด่นก็คือเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential นะคะเดี๋ยวตามพวงมาลัยได้เลยนะคะต่อมาจะเป็นตัวของราวหลังคานะคะจะมีตั้งแต่ตัว Smart เลยค่ะแล้วก็ตัวพรีเมียมมีทั้ง2รุ่นเลยนะคะ จุดเด่นของรุ่นท็อปนะคะจะเป็นในเรื่องของช่วงล่างค่ะเป็นสไตล์ crossover รถ mini MPV ตัวนี้ก็คือว่าจะมีจุดเด่นในเรื่องสปอยเลอร์ข้างล่างนะคะแล้วก็กาบข้าง เดี๋ยวต่อมาเรามาดูการ เติมน้ำมันของรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้สามารถเติมน้ำมันได้เริ่มต้นตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ E20 นะคะจนถึง 91 ค่ะ เราลองชมตัวนี้นะคะจุดสังเกตตัวนี้อย่าเติมผิดนั้นนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองของรุ่นนี้นะคะประมาณ 14.5 กิโลลิตรนะคะซึ่งประหยัดน้ำมันมากๆเลยเพราะว่าเป็นเครื่อง 1.5 นะคะ7ที่นั่งที่ประหยัดสุดๆเลยนะตอนนี้ค่ะ ส่วนรุ่นนี้นะคะจุดเด่นคือดิสเบรก4ล้อค่ะเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกกระทันหันนะคะ ผู้ขับขี่จะได้มีความแบบรู้สึกแบบอุ่นใจนะคะในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเบรกเป็น Full LED นะคะซึ่งจะเป็นเส้นยาวทั้งเส้นเลย เพิ่มความส่องสว่างในยามค่ำคืนนะคะตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ค่ะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของกล้องมองหลังนะคะตัวนี้ มีทั้ง2รุ่นเลยค่ะทั้งรุ่นตัวพรีเมียมแล้วก็ตัว Smart นะคะ เซ็นเซอร์2จุดนะคะตัวนี้ โอเค ต่อมาค่ะ สปอยเลอร์หลังนะคะ จะมีในตัวพรีเมียมอย่างเดียวนะคะ ตัว Smart จะไม่มีนะคะ ส่วนครีบฉลามด้านบนก็คือว่ามีมาทั้งสุดของรุ่นแล้วค่ะ เดี๋ยวไปพาไปชมด้านในกันนะคะ ตามมาค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำในเรื่องของแดชบอร์ดด้านหน้าของรุ่นนี้นะคะ ว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ ที่สำคัญเลยจะเป็นในเรื่องของหน้าจอของตัวพรีเมียมนะคะ จะเป็นอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำทีหลัง เดี๋ยวตอนนี้เราดูคร่าวๆไปก่อนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ โอเค ชมด้านข้างเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสี two-tone นะคะ เป็นเย็บหนังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถปรับพับ กระจกอัตโนมัติด้านนี้ได้เลยนะคะ ปรับได้4ทิศทางค่ะ ตัวนี้ปรับกระจกนะคะ ต่อมาค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้ค่ะ ที่วางแก้วค่ะ ไม่ต้องแย่งกันแล้วทีนี้นะคะ ที่วางแก้วกาแฟหรือจะใส่สัมภาระอะไรก็ได้ตรงนี้ของกระจุกกระจิกได้หมดเลยนะคะ ค่ะ แพนมาที่หน้าจอได้เลยค่ะ โอเคค่ะ หน้าจอตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ดีไซน์เขาแบบว่าสปอร์ตมาก มีให้เลือก4ระบบนะคะ ต่อมาค่ะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ก็คือสามารถที่จะควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตัวของโหมดต่างๆที่หน้าจอนะคะ จุดเด่นของตัวพรีเมียมเลยค่ะ จะเป็นในเรื่องของตัวโหมด drive นะคะ ก็คือว่า Eco และ Power Mode สามารถทำงานร่วมกันได้ ก็จะมีในรุ่นนี้รุ่นเดียวที่เขาทำมานะคะ ก็คือปรับเปลี่ยนตามสถานะในการขับขี่ณเวลานั้นๆได้เลยค่ะ เรามาชมคอนโซลหน้ากันนะคะ คอนโซลหน้ารุ่นนี้มีความกว้างมากๆเลย ลองชมกันค่ะ คือแบบลึกแล้วก็กว้าง ก็คือทัศนวิสัยดีมากนะคะ ต่อมา นี่เลยค่ะ ที่วางแก้วค่ะ ไฮโซมากๆตัวนี้ ปกติจะมีแต่รุ่นยุโรปนะคะ รถพวกเนี้ย แต่รุ่นนี้มีค่ะ ต่อมานะคะ มาดูในเรื่องของหน้าจอนะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจออยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ เป็นในรุ่นของ Android ก็ได้ แล้วก็ Apple CarPlay ได้ Bluetooth นะคะ USB แต่รุ่นนี้จะมีให้ 2 ช่องนะคะ USB USB-A ก็คือตรงด้านนี้ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เป็น 2 จุดก็คือสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์อะไรได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นแอร์ ตัวนี้ค่ะ ตัวแอร์นะคะ รุ่นตัวนี้เป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับ อุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้ในการ touch screen เอา โอเคค่ะ ต่อมาในเรื่องของเกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT แล้วนะคะ ตอนนี้ในเรื่องของการ ขับขี่จะมีความ smooth กว่ารุ่นอื่นๆนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือตัว wireless charge ค่ะ ตัวนี้เลยวางชาร์จโทรศัพท์ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ช่องเก็บสัมภาระค่ะ ตัวนี้สามารถเสียบไฟได้ 120 โวลต์นะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ของสัมภาระได้กระจุกกระจิกตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้วางแก้วได้อีกหนึ่งที่นะคะหนึ่งที่ เดี๋ยวเรามาดูเบาะนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นเบาะ two-tone นะคะ สีดำผสมกับตัวสีเทานะคะ เพิ่มความแบบสวยงามของรถรุ่นนี้นะคะ นั่งสบายค่ะ ตัวนี้เบาะใหญ่ กระชับ เดี๋ยวเปียจะมาแนะนำรุ่นพรีเมียมนะคะ ว่ามีอะไรพิเศษเข้ามาบ้าง ก็ตัวนี้จะมี Toyota Safety Sense ค่ะ เข้ามาในรุ่นนี้นะคะ ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ของคุณลูกค้านะคะ และที่สำคัญในเรื่องของกล้องรอบคันนะคะ สามารถเห็นได้ทุกทิศรอบคันเลย รุ่นนี้จะพิเศษสุดๆเลยนะคะ แต่ที่สำคัญความปลอดภัยในรถก็คือถุงลมนิรภัยทั้งหมดมี 6 จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเบาะ แถวที่2กันนะคะ เดี๋ยวขอเป็นแนะนำเรื่องแอร์ก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะแอร์ปรับเป็น manual เลยนะคะ ตัวนี้ปรับตามระยะที่เราต้องการได้เลยนะคะ ตัวนี้ช่องแอร์ค่ะ ปรับ เขาเรียกปรับทิศทางได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวนี้ไฟค่ะในห้องโดยสารปรับได้ นี่ค่ะ นั่งสบายมากค่ะ เบาะ โอเคค่ะ แล้วก็มีช่องเสียบนะคะ USB ให้อยู่ที่2ช่อง สำหรับเบาะโดยสารนะคะ นี่2ช่องนะคะ แก้วก็วางได้วางตรงนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านนู้นได้ทั้งสองฝั่งเลย โอเค เดี๋ยวยังไงจะพับเบาะโชว์นะคะ ว่าเราจะไปแถว3กันยังไงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการพับเบาะกันนะคะ ที่จะไปนั่งแถวที่3นี่เลยค่ะ แค่เอาขึ้นง่าย ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปจะขึ้นไปดู อึ๊บนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเป็นมาพับเบาะโชว์นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะปรับไปด้านหลังนะคะ นี่มันจะมีเชือกอยู่ตรงนี้นะคะ ดึงดึงนะคะ เอนได้ก็คือจะนั่งสบายเลยนะคะ รุ่นนี้รุ่นพิเศษค่ะ สามารถปรับนอนได้ เดี๋ยวเปจะนอนให้ดูนะคะ โอเค ไม่ถอดแล้วนะคะรองเท้า นอนสบายมากค่ะ ตอนนี้เปียพับเบาะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเนื้อที่ ด้านในห้องโดยสารทั้งหมดอะค่ะ มีเนื้อที่ที่ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ลองดูค่ะ กว้างมากๆค่ะ ใส่ของได้แบบว่าสมมติไปต่างจังหวัดเนี้ยพับไปเลยค่ะ ซื้อของได้ตลอดทางเลย จุได้เต็มที่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีข่าวดีสำหรับอาชีพยูทูบเบอร์ค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ รุ่นนี้ เราจัดแคมเปญพิเศษสำหรับอาชีพนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ ทุกๆ รุ่นเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจโคตรเซลล์โตโยต้าค่ะสำหรับวันนี้ลากันก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย